เช้ามากเธอ ขณะนี้ 5:30ฉันถึงสุวรรณภูมิแล้ว เราจะไปฮ่องกงกันนะคะ VNL สนามที่2สัปดาห์นี้จะเริ่มต้นขึ้น น้องๆนักกีฬาทีมชาติจะเดินทางโดยการบินไทย แต่พี่บอยจะไปด้วยสายการบิน ฮ่องกง ฮ่องกงแอร์ไลน์ เพราะว่าเราใช้ทุนส่วนตัวเงินเราไม่เยอะ เราก็นั่ง ไปถึงที่นู่นเร็วกว่าประมาณสัก2 ชั่วโมง ไปรอรับน้องเขาที่ฮ่องกงนะคะ ปกติส่งเมืองไทยแล้วตามไปทีหลังเนาะวันนี้ไปวันเดียวกันกับนักกีฬา แต่ว่า ไป flight ก่อน เพราะว่า flight นักกีฬา ราคาสูงนิดนึง ก็เลยไป flight ที่ ถูกกว่าในราคาที่ย่อมเยา ถึงแล้วสุวรรณภูมิ นักกีฬาเขาจะไป flight ประมาณ 10:30นี่ฮ่องกง TG 628ส่วนแม่บอยนั้น เราทุนน้อยกว่า เราก็จะไปฮ่องกงแอร์ไลน์ไหนว่า นี่เราไปนี้ ฮ่องกงแอร์ไลน์ TK 9216เราก็ไปรอรับน้องก็ที่ฮ่องกงค่ะ พี่บอยจะต้องรอกองเชียร์อีกหนึ่งคน นี่ไปฮ่องกงแอร์ไลน์นี่ไม่ได้สปอนนะคะ เพราะว่าเราใช้ทุนส่วนตัวค่ะ จะว่าทุนส่วนตัวทั้งหมดก็ไม่ได้ เพราะว่าก็มีสปอนด้วยนะไม่งั้นพี่บอยบินไม่ได้หรอกเธอ เธอรู้ไหมว่าเดินทางทริปหนึ่งเนี่ยเวลาไปกับนักกีฬาเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยทริปหนึ่งเป็นแสนนะ แล้วเดี๋ยวสัปดาห์สุดท้ายจะต้องไปอเมริกาใช่ไหมอันนั้นก็คือ โฮกค่าตั๋วอย่างเดียวก็ 5-6 หมื่นต่อคนละ เพราะฉะนั้นต้องมีสปอนค่ะ ขอบคุณสปอนที่อยู่กับพี่บอยนะคะ ดูกันเยอะๆเธอ พอดูเยอะๆสปอนเขาจะให้เงินฉันตามไปซื้อกาแฟซื้อขนมซื้อน้ำให้น้องกินนะคะ แต่ตอนนี้คือเช้ามาก เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนู่นเลยนะคะ ที่ฮ่องกงค่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่พี่บอย ว่างๆ คนยังไม่เยอะ ทำคลิป เริ่มต้นสัปดาห์ที่2ในการบินไปฮ่องกงค่ะ เจอกันเนาะเดี๋ยวเราจะไปรอรับน้องๆที่สนามบิน ฮ่องกงค่ะ ก็ ถึงก่อนประมาณ2 ชั่วโมง ก็คงไปหาอะไรกินรองท้องแล้วก็รอรับน้องเลย เพราะยังไงก็เข้าโรงแรมไม่ได้อยู่ดีต่อให้ไปเร็วแค่ไหน บ๊ายบาย เจอกันที่นู่นเลยนะ เกาะฮ่องกงค่ะ